สวัสดีครับคลิปนี้เรามาดูหลวงพี่อำพลนะครับ มานวดให้นาผมเองนะครับที่ อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับเป็นรอยต่อระหว่างบางเลนกับเออไทรน้อยนะครับ นี่หลวงพี่อำพลนะครับจะบริการ คือถ้าใครโทรไปนะครับเดี๋ยวหลวงพี่มานะครับเพื่อความสบาย ต้นทุนให้ให้ญาติโยมทำงานอยู่ที่บ้านได้นะครับ
ตอนนี้เรากำลังจะโกยท้องก่อน โกยท้องเนี่ยมันจะช่วยระบบ สั่งงานมาจากสมองลงมาข้างล่าง แล้วจะโกยถ้าเราเป็นพวกกรวยไตหรือต่อมลูกหมากเนี่ยเราก็จะวางตรงท้องน้อย เราวางท้องน้อยเพื่อประมาณสักสามสิบวิ มันจะทำให้กรวยไตกับต่อมลูกหมากมันจะดีขึ้น เพราะว่าแรงสะท้อนเนี่ยมันจะเข้าไปถึงข้างใน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ไหนๆหลวงพี่มาแล้วผมก็จะนวดซะหน่อย ได้ไม่ต้องไปที่วัดต้นสะตือนะครับอำเภอบางปะหัน หลวงพี่ทุกวันนี้ยังมีคนไปนวดเยอะไหม
ก็เรื่อยๆครับ
มีคนไปนวดเรื่อยๆนะครับ ใช้เวลาประมาณอย่างเก่งยี่สิบนาทีนะครับ
ครับ
สิบนาทีเสร็จๆก็หาย
เป็นไงบ้างครับ ตอนนี้มันขาตัว ก็ขานิดนึง
หลายคนบอกว่าพระมานวดคนนะพระอาบัตินะครับ แต่จริงๆแล้วพระหลายวัดในอดีตนะครับนวดให้ญาติโยมทางนั้นนะครับ เพื่อที่จะบรรเทา อาการไม่ให้หนักแบบนี้นะครับ
แต่ตรงนี้หนึ่ง
นี่นะครับ ใครใครว่ายังไงผมว่าอันนี้เจ๋งสุดนะครับ ไอผมเคยไปนวดที่ใช้ตอกตอกนะครับพอนั้นมันจะปวดเมื่อยพอสมควร แล้วแต่ใครชอบ นี่นะครับ นัดมาได้นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรศัพท์หลวงพี่ไว้ที่ หน้าจอนะครับไว้ จะไปที่วัดหรือรวมตัวกันหลายๆคนแล้วก็ให้หลวงพี่ไปนวดให้นะครับ
เป็นไงบ้างครับ รู้สึกแปลก
นี่นะครับอุปกรณ์ที่หลวงพี่ก็ประดิษฐ์เองนะครับ
ๆครับ
หลวงหลวงพี่สั่งเจ้าที่บางซื่อยังนวดอยู่ไหม
บางซื่อนี่ไม่ได้ค่อยได้ไปเพราะว่าที่ศาลเจ้าเขาตั้งแต่ก่อสร้างแล้วมันมิเอ่อเพิ่งทำเสร็จ เราก็เลยไม่ค่อยแจ้งไปนวดที่นู่น นอกจากว่า จะมีจริงๆ เพราะว่าที่ศาลเจ้าเนี่ยตอนเนี้ยคือตั้งแต่เขาทำเสร็จแบบเนี้ย คือ อ่า เขาก็อยากให้เป็นการฝังเข็มมากกว่า
อ๋อ
เขาอยากให้เราเป็นการฝังเข็ม เอาทาง
จีน
จีนมาเข้ามาเลยอะครับ แต่ทีนี้มาปั๊บเนี่ย คนถ้าเราไปติดป้ายปั๊บเนี่ยมันจะไปขัดกันไง เพราะว่า ประธานใหญ่อะเขา อยากให้เป็นแต้จิ๋วเข้ามามาฝังเข็มไม่ได้ให้มันเป็นคนไทย อะไรแบบเนี้ยครับ เราก็เลยเฉยๆ แล้วทุกนี้ก็เลยปิดวัดมากกว่า
น้าชายผมเป็นน้อง น้องน้องชายแม่ผม ยายมะลิ นี่ครับ
เป็นไงครับรู้สึก ตรงนี้เราก็จะเอาพวกไหล่ฉีกไหล่ นี่เอาข้างในก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยคัดข้างนอก นิดนึงครับ
เจ็บเลยเนี่ย
ครับ เจ็บแบบไหนครับ
เจ็บแบบ เช็คๆอ่ะ
ครับ มันดึงมาเยอะครับ
หลวงพี่ที่วัดมีคนไปนวดเยอะไหม
ก็มีทุกวันนะครับก็มีวันละสี่ห้าคนถึงสิบคนครับ
ครับ ก็ถ้าใครสะดวกแถวอยุธยาก็ไปวัดต้นสะตือเลยครับ
ครับ
อำเภอบางปะหันนะครับ ปักหมุดไปได้นะครับไม่ยากนะครับ
ลองขยับดูก่อนครับ เป็นไงครับ
อืม ไม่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 ค่อยปวด
ฝั่งฝั่งไหนครับวอดอเป็นอะไรฝั่งไหน
ฝั่งฝั่งเนี้ยเป็นน้อยเป็นฝั่งเนี้ยเยอะเป็นตั้งแต่ตรงเนี้ยขึ้นมาหัวไหล่
อ่ะโอเค
ครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมจะคว่ำขาอีกทีนึงเดี๋ยวนอนหงายอีกทีนะครับแต่เปลี่ยนเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งนอน หันหัวเข้า หันหัวเข้าตรงนี้ครับเพราะผมจะ
อ๋อฝั่งเหรอ
นอนหงายเหมือนกันครับผมจะเอาข้างที่ขวา
อ๋อ
อาจจะข้างซ้าย
ครับเพราะว่าเราเอาข้างขวาแล้วเราจะเอาข้างซ้ายต่อตอนนี้มันขี้เกียจสลับเครื่องไป
อ๋อ อ๋อครับผม
คือการที่เรานอนตะแคงเหยียดขาแล้วงอเข้าปั๊บ ตะคริวมันจะมาเพราะว่าเส้นข้างตะคริวเราเนี่ยติด ทับมันไว้ มันก็เลยจะมีผลทำให้ตะคริวมันมา ตะคริวมาบ่อยๆเนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่ามันเจ็บแล้วมันเป็นแล้วมันปวดมาก ยิ่งมันเป็นลูกใหญ่ๆครับ
ต้องรีบนวดเก้าขาถูให้ร้อนเลย
คือจริงๆเอานิ้วโป้ตีนะครับไปกดอีกฝั่งหนึ่ง
ใช่
กดตรงนั้นไปดันไว้เฉยๆดันแบบนั้นแหละ
ถ้าเรางอนิ้วชี้ลงอ่ะมันจะเป็นง่ายแต่ถ้าเรางัดนิ้วชี้ตั้งขึ้นมาไอ้นิ้ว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 เท้าเนี่ย
ครับ
ลูกหลักลูกหลัก
มัน อ่าก็จะไม่นั่นพอรู้ปั๊บตั้งขึ้นแล้วก็เอาขาถีบ
ครับ
เขาบอกแก่แล้วไม่ดีเลย
ก็ยังไม่แก่เลยนะครับเนี่ย
หกสิบแล้วครับ
โอ้โหยังไม่แก่เลยนะเนี่ย อือหือ
แขนขวาเนี่ยใช้งานเยอะเมื่อก่อนโอ้โหฉีดยาข้าวไม่หยุด
เห็นตัวขนาดนี้นะครับแบบข้าวเป็นกระสอบป่านนะครับ น้าผมเอง
นะครับคือมันเป็นจากเส้นเนี้ย เส้นเนี้ย
ขึ้นนิ้วเลย
เนี่ยครับเนี่ยเส้นเนี้ย มันจะมีข้อนิดนิดหนึ่งตรงเนี้ย เนี่ย เนี่ยก็เลยยื่นออกมา เจ็บนิดนึงครับ
หลวงพี่ถูกนิมนต์ไปนวดต่างจังหวัดเยอะไหม
ก็มีครับจะมีไปอุบลอยู่เนี่ยครับ
ไปอุบลเมื่อไหร่ครับหลวงพี่
ก็กล่าวว่าเดี๋ยวรอสักน่าจะสักครึ่งอาทิตย์เนี่ยครับ
อ๋อผมว่าไปเดือนหน้าไปเดือนหน้าผมไปด้วย ไปอุบลไปนวดวัดไหนครับ
เออไปบ้านโยมอะครับ
ไปบ้านโยมที่อุบล
ใช่ครับตรงนี้เขา กำลังปรึกษาว่าจะให้เราไปวันไหน
ครับ
ครับ
ถ้าถ้าไปวันที่ผมใกล้ไปนะพี่ไปไงใครขับรถไปให้ลูกศิษย์
ก็ลูกศิษย์
นี่นะครับลูกศิษย์ไปนอนวัดหรือนอนบ้านโยม
ว่าจะอยากนอนวัดมากกว่า หรืออาจจะไปเช้าเย็นกลับ <laughs> ไปคืนนี้พรุ่งนี้เช้าถึงนวดเสร็จกลับเลย
เดี๋ยวไปนวดให้พระหลวงพ่อผมที่นู่นด้วยที่อุบลด้วย
ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปนอนที่วัดเลย พระอาจารย์เสรี
ที่มีสมเด็จเยอะๆใช่ไหมครับ
ที่มีสมเด็จเยอะๆอ่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวหลวงพี่ไปนวดหน่อยเผื่อเผื่อหลวงพ่อ
อ๋อ ครับ
หลวงพ่อเป็นอะไรเดินขัดขัดหน่อย คำแนะนำนะครับไปนวดตอนที่เดินไหวนะครับ แล้วก็นิมนต์พี่หลวงพี่มานวดเนี่ยตอนที่ยังไหวอยู่นะครับเป็นหนักแล้วเสียเวลา เป็นนิดเป็นหน่อยให้ไปรักษานะครับไม่ได้ยากเลยนะครับ ไปที่วัดก็ตามศรัทธา แต่ถ้าผ่านไปทางมาทางไหนนะครับพี่สาวผมชอบนะครับ ก็อยากหลวงพี่แวะหน่อยเดี๋ยวเติมน้ำมันรถให้นี่ ถวายค่าน้ำมันรถให้เพราะว่าพี่สาวไม่ถ้าเหมารถไปนี่คนละเรื่องครับ นี่นะครับเมื่อโปรดญาติโยมเหมือนได้โยมได้ได้ขึ้นสวรรค์เลยนะครับ
ครับ ลองขึ้นเดินดูก่อน
อ่า
จริง ลอง
นี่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 อยู่อยู่ขั้นตอนยังไม่จบ
ครับเป็นไงบ้าง
จากแขนเนี่ยยกยกนิ้วมาเจ็บ
อ่ะเดี๋ยวอ่ะตอนยกยกเจ็บอยู่ไหม
น้อยน้อยมากเลย
อ่าโอเคเดี๋ยว
ได้ครับถ้านอนได้ครับนอนคว่ำครับ
นี่ครับ ก็จริงๆเราจะใช้เวลาประมาณไม่เกินสิบห้านาที
นอนคว่ำครับ
อยู่ที่ ยี่สิบ สิบห้าถึงยี่สิบนาทีนะครับ นี่ เป็นการโปรดญาติโยมอย่างหนึ่งนะครับรักษาเนี่ย แล้วแต่พระรูปไหนจะถนัดนะครับบางรูป บางรูปถนัดรดน้ำมนต์ ก็เป็นการโปรด บางรูปเจิมรถ ก็เปิดให้ให้กำลังใจญาติโยมนะครับ นี่หลวงพี่ถนัดเรื่องนวดนะครับ ก็วัดที่นั่นที่วัดเขาเปิดสำนวดมาตั้งนานแล้ว อดีตเจ้าวาดนะครับ ท่านเป็นรักษาคนด้วยการนวดมานานแล้ว หลวงพี่ยาส้มมีคนถามเยอะไหม
เยอะครับ
ยาส้ม
ก็มีคนถามเยอะวันนี้ก็ตอนโทรมาก็คุยกันอยู่
ยา อ๋อยาส้มนะ
ครับ
โอเคนะครับ ยาส้มเป็นยาของพระสายป่านะครับ ผมก็จะนวดต่อเลยนะครับ เป็นของผมนี่เป็นพรีเซนเตอร์ พระนวดให้โยมนะครับโยมโยมไม่บาปนะครับพระก็ไม่ต้องอาบัตินะครับ เนี่ยอุปกรณ์นี้หลวงพี่ประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะครับ หลวงพี่ขายอันเท่าไหร่
ไอ้นะ
อุปกรณ์เนี่ย
ตอนนี้อยู่ดีขึ้นไปที่ราคาหกพันห้า
มีคนมาขอซื้อไหมพี่
มีครับ
ขอซื้อไปนวด
ไปเปิดร้านนวดอะครับ
ไปเปิดร้านนวดเลยเหรอ
เขาเปิดร้านนวดอยู่แล้วทีนี้เขาอยากได้เครื่องให้มันเบาขึ้น
อ๋อจะนวดคนได้เยอะขึ้น
ใช่ครับ
ครับ แต่ถ้าใครอยากนวดเพื่อความบันเทิงนะครับไปร้านหมอนวดเลย อันนี้นวดเพื่อบรรเทาอาการปวดเมื่อยจริงๆนะครับ เปรียบเทียบระหว่างถ้าไปร้าน ร้านนวดทั่วไปก็เหมือนกินกาแฟโอเลี้ยง แต่ถ้านวดนี่นะครับ เหมือนกินกาแฟสด เข้าถึงเส้นดีนะครับอันนี้ ไม่มีผลข้างเคียงนะครับว่าจะระบมระเบิมอะไรนะครับ หลายคนที่เคยนวดมือมานะครับ นิ้วมือมันจะกดไม่เท่ากันนะครับ อันนี้จะกดสม่ำเสมอนะครับ นี่นะครับ เฮ้ยหลวงพี่ตอนนี้หลวงพี่อายุเท่าไหร่
นะครับ
หลวงพี่อายุเท่าไหร่ละ
สี่สิบครับ
โอ้โหรีบรีบมาเลยนะครับ หลวงพี่อาจจะนวดไม่ไหวถ้าถ้าอายุเยอะอาจจะนวดได้ถึงอีกสิบปี ขอบคุณ เอฟ ซี ทางช่องนะครับที่มานวดกับหลวงพี่นะครับ ส่วนใหญ่อาการหนักมาเหมือนกันที่มานวด
เรื่อยๆครับ
ครับมีหลายอาการนะครับที่มานวดนะครับ ถ้าใครจะนวดด้วยความบันเทิงนะครับไม่ต้องมานะครับ เสียเวลาคนอื่นเขา แต่ถ้าไปวัดหลายๆคนแล้วเนี่ยหนุ่มลูกศิษย์ช่วยกันนวดนะครับ
ครับลองเดินดูก่อนครับ
นี่นะครับระหว่างนวดในหลวงพี่ก็จะให้ลองเดินดู แต่แต่แต่อันนี้เตียงเตียงเตียงตามสภาพนะครับนี่เป็นเตียงที่เก้าอี้ที่เขานั่งกินข้าวกัน
ลองยก ครับ เป็นไงบ้างครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะนวดต่อ
การปวดการตึงเนี่ยมันน้อยลง น้อยเลย
ถ้าเป็นพวกเข่าเสื่อมเข่าอะไรเนี่ยเราก็ยันออกได้ง่ายครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวหลวงพี่ข้อเข่าเสื่อมก็ทำได้เหรอ
ได้ครับเพราะส่วนใหญ่คือแบบนี้มันเป็นเหมือนคล้ายๆกับเป็นหินปูนอะเข้าไปเกาะ
เข่า ครับ เข้าไปเกาะ
ไปเกาะแล้วมันทำให้ไปกดลงไปปุ๊บเมื่อเราคลิกเรา ถ้าหินปูนอะถ้าเราว่ามันเป็นเข่าเสื่อมเนี่ยเรายืนเฉยๆแล้วเราไม่ขยับมันก็ไม่ปวด
อ่า
แต่ถ้าเรางอเหมือนกับมีอะไรไปเกาะ เราก็คัดออกแล้วก็ดึง
นี่นะครับ
ดึง
อ่า
เป็นไงบ้างครับ
ดีดีดีเยอะเลย
ครับเป็นไงบ้างครับตอนนี้
แรงมันไม่ตึงไม่อะไรก่อนเนี่ยยกบางทีบางทีมันแป๊บเข้านี่เลยนะ
ลองดูครับ ใช่ครับ
ปึ๊บหนึ่งแป๊บนี่เลย
เดี๋ยวอ่า
แขนเนี่ยเป็นมากแขนนี่เป็นน้อย
ได้ครับเดี๋ยวเราดึงแขนดูครับ
หลวงหลวงหลวงพี่จะดึงหัว
ดึงแขนครับ
ดึงแขนก่อน
ครับแล้วก็ดึง
นั่งก่อน
ว่างไง
ความหงายความหงายครับ
แขนนี้นะแขน
ครับได้ครับผมดึงทั้งสองแขนเลยครับ
พระโปรดโยมได้ทุกอย่างนะครับไม่ต้องกลัวพระอาบัตินะครับ เป็นความเมตตาของพระนะครับ ไอ้ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะครับ เราจะรู้ก็ต่อเมื่อเราเป็นโรคนั้นๆแล้วต้องไปรักษานะครับ ทุกอย่างนะครับผมแนะนำให้รักษาเสียแต่เนิ่นๆนะครับ นี่นะครับหลวงพี่สูตรนี้ผมยังไม่เคยเห็นนะครับอันนี้หลวงพี่จะดึงมือ ดึงอะไรครับหลวงพี่
ดึงแขนอาตะแคงตัวแข็งเนี่ยครับ อ่า
อันนี้นะครับ
พอให้ตัวไปครับ โอเคครับขาห้อยตัวนี้โอเค ครับท่าแรกกันนะครับ ขอบคุณนะครับ
หลวงพี่มีใบประกอบการนะครับ มีใบประกอบการนวดแผนโบราณนะครับไม่ผิดกฎหมายนะครับ
ไม่ได้หมอเถื่อนครับ
ไม่มีไม่อาบัติด้วยนะครับพระทำได้ โยมก็ไม่บาปนะครับ
ครับ แต่ถ้าเป็นโยมผู้หญิงก็จะมีผ้ารองเข้าไปอีก
ครับผม
เป็นโยมผู้ชายก็จะ
เนี่ยแบบนี้เจ็บมาก
ครับ
ไม่ใช่เจ็บหรอกมัน
นี่นะครับทำแบบนี้พระไม่ได้ พระไม่ได้อาบัตินะครับ โยมก็ไม่บาปนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวที่นะครับ
ออกหูเลย
ออกหูเลยแหละครับ
ออกหูเลย
ใครจะนิมนต์หลวงพี่ไปนะครับ ก็รวมกลุ่มกันหลายๆคนนะครับ คือหลวงพี่จะได้ จะคุณหลวงพี่จะได้โปรดญาติโยมได้เยอะหน่อยนะครับ ไปที่วัดหรือไปที่ไหนนะครับ ตามศรัทธานะครับ
ครับลองดู
แต่ถ้าให้หลวงพี่ไปเองก็เติมน้ำมันรถให้หน่อย
ครับ
ไปกลับนะครับถ้าหลวงพี่
ว่าแถวนี้
คุณไม่ต้องจัดรถมาหาที่วัดนะครับเดี๋ยวหลวงพี่ขับรถให้ลูกศิษย์ขับรถพาไป หลวงพี่สุพรรณเข้าไปเหรอ
ไปครับ
อูถึงอูทองเหรอ
คราวก่อนไปด่านช้างฝั่งหนึ่งฝั่งเขาอีกฝั่งหนึ่งเป็นหนองปือ
อ๋อไปถึงเกือบถึงถึงถึงกาญจนบุรี
ครับอีกฝั่งหนึ่งเป็นหนองปือเลยอ่ะ
ครับ
ก็มีอะครับแถวๆละแวกนี้ครับจากวัดไปสองร้อยโลครับ
วันนี้ผมไปงานแต่งเดิมบาง
ครับ
สองวัน
ครับ
นี่ครับขั้นตอนนี้การดึงคอนะครับดูเหมือนจะหวาดเสียวหน่อยนะครับอันนี้สุดยอดของการผ่อนคลายนะครับ มันเหมือนเหมือนจะอันตรเหมือนจะเหมือน
มือมือจับโต๊ะไว้หน่อยครับมือจับ
ใครดูใครใครดูคลิปเหมือนว่ามือจับโต๊ะไว้หน่อยใครดูคลิปเหมือนว่าโอ้โหอันตรายแล้วแต่จริงๆแล้วสบายนะครับ
จัง
ดังเลยครับโอ้โหโอ้ยพลาดพลาด
ครับ หนึ่งสอง
ต้องฝึกนะครับถึงทำได้นะครับไม่ใช่ดึงกันเองนะครับ
ครับลองดูครับ
อ่า
เรียบร้อย
ครับลองดูครับว่าเป็นไง ลองบิดคอลอง
หลวงพี่ไล่ไหล่ไล่หัวแบบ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 ผ่อนคลายหน่อย
ได้
ถ้าถ้าเราอยากดักดักได้อะไรบอกพระได้นะครับไม่ใช่สั่งพระนะครับ
ครับ
ขอร้องให้พระทำได้นะครับอ่ะ
ครับ
นั่งนั่งนั่งนี่
ครับ
อันนี้ดูเหมือนผ่อนคลายเหมือนนวดทั่วไปนะครับอันเนี้ย นี่ผมนวดของพี่มาห้าหกครั้งนะครับ ในถ้าอยู่อยู่ใกล้ๆหน่อยนะครับจะไปเกือบทุกทุกเดือนเลยนะครับ อาการอะไรขัดขัดนะครับมันจะได้เดินหายไวๆ นี่นะครับ อย่างเก่งสองสามครั้งก็หายขาดนะครับ สำหรับคนที่ปวดเบื้องต้นนะครับ ปวดเมื่อยปวดอะไรติดขาอะไรเงี้ย
สวนหวานฉ่ำชื่นใจครับสับปะรดสวนผึ้งครับ มาแล้วครับสับปะรดสวนผึ้งครับสดจากไร่ครับใหม่จากสวนหวานฉ่ำชื่นใจครับสับปะรดสวนผึ้งครับ มาแล้วครับสับปะรดสวนผึ้งครับสดจากไร่ครับใหม่จากสวนหวานฉ่ำชื่นใจ
อันนี้อันนี้เสร็จแค่ทุกขั้นตอนยังหลวงพี่ อันนี้นะครับเป็นการเสร็จทุกขั้นตอนนวดนะครับ จากหน้าจอก็ สิบเก้านาที นี่นะครับแต่ถ้าตัวเอี้ยเก้าอี้เล็กเตี้ยกว่านี้นะจะไวกว่านี้นะครับ นี่ขอบคุณครับหลวงพี่กราบนมัสการครับ